คืนหนึ่งในช่วงปลายฤดูฝนของจังหวัดนครราชสีมา อากาศชื้นจนกลิ่นดินเปียกโชยเข้ามาในบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ติดทุ่งนา ไฟถนนสลัวสลัวสาดแสงผ่านหน้าต่างบานเกล็ดแตกหัก เสียงจิ้งหรีดดังสม่ำเสมอเหมือนนาฬิกาที่เดินช้าๆผมนอนซมอยู่บนเตียงไม้ไผ่ความหนาวเย็นแปลกประหลาดไหลผ่านกระดูกทั้งที่เหงื่อท่วมตัว ไข้ขึ้นสูงจนตาพร่าหูอื้อกลิ่นอับของผ้าห่มเก่ากลิ่นยาสมุนไพรที่แม่ต้มให้และกลิ่นเหงื่อของตัวเองผสมกันจนผมแทบหายใจไม่ออก ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยว่า กลิ่นที่ลอยฟุ้งอยู่รอบตัวไม่ได้มีแค่คนเป็นที่รับรู้ แม่บอกว่าผมไม่สบายเพราะฝนสาดโดนลมกลางคืนแต่ยิ่งดึกอาการกลับหนักขึ้นร่างกายเหมือนถูกดูดพลังเสียงในหัวแว่วเหมือนมีคนกระซิบอยู่ไกลๆแต่พอเงี่ยหูฟังกลับมีแค่เสียงลมพัดต้นตาล ผมหอลับๆตื่นๆเห็นเงาดำทอดยาวบนผนังเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนมีใครยืนอยู่ตรงมุมห้องกลิ่นบางอย่างแปลกประหลาดลอยเข้ามา ไม่ใช่กลิ่นควันไม่ใช่กลิ่นเน่าแต่เป็นกลิ่นหวานฉุนคล้ายดอกไม้ป่าที่บานตอนกลางคืน ผมคิดว่าคงเป็นเพราะไข้ขึ้นทำให้ประสาทหลอน จึงหลับตาลงทั้งที่ใจสั่น เช้าวันต่อมาไข้ยังไม่ลดแม่พาผมไปหาหมอที่อนามัยใกล้บ้าน ระหว่างทางผมรู้สึกเหมือนมีใครมองตามตลอดเวลา แม้ถนนจะโล่งคนไม่พลุกพล่านแต่ขนลุกซู่ทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน หมอให้ยาและบอกให้พักผ่อนทว่าคืนนั้นอาการกลับแย่ลงผมเริ่มได้กลิ่นเดิมอีกครั้งคราวนี้แรงขึ้นจนรู้สึกเหมือนมันเกาะอยู่ที่ปลายจมูก กลิ่นหวานผสมกลิ่นอับเย็นเยือกเหมือนห้องเก็บศพ ผมลืมตาขึ้นเห็นเงาคนยืนชิดหัวเตียง รูปร่างผอมยาวศีรษะเอียงผิดธรรมชาติดวงตาดำสนิทมองจ้องมาที่ผมโดยไม่กระพริบ ปากยิ้มบางๆราวกับกำลังสูดดมอะไรบางอย่าง ผมร้องเรียกแม่แต่เสียงกลับแผ่วเหมือนถูกดูดหาย เงานั้นโน้มตัวลงมาใกล้ผมได้ยินเสียงหายใจเบาๆคล้ายคนกำลังดมกลิ่นอาหารดวงตาดำนั้นเป็นประกายแปลกประหลาด ก่อนทุกอย่างจะมืดลงผมสะดุ้งตื่นด้วยเหงื่อท่วมตัว แม่ยืนอยู่ข้างเตียงเขย่าผมด้วยความตกใจบอกว่าผมเพ้อทั้งคืนเรียกชื่อใครไม่รู้ผมเล่าเรื่องที่เห็นให้แม่ฟังแม่เงียบไปนานก่อนจะถอนหายใจบอกให้ผมอย่าคิดมากบางทีไข้ทำให้ฝันร้าย แต่กลิ่นนั้นไม่ใช่ฝันกลิ่นนั้นยังอยู่แอละมันแรงขึ้นทุกคืนยิ่งผมอ่อนแรงกลิ่นยิ่งชัดเหมือนมีใครตั้งใจจะตามมาหาแม่เริ่มพาผมไปหาหมอพื้นบ้านแกเป็นคนแก่ที่ชาวบ้านเคารพพอแกเข้ามาในห้องก็ชะงักทันทีสีหน้าจริงจังผิดปกติแกสูดลมหายใจลึกๆแล้วมองมาที่ผมบอกว่ามีกลิ่นคนป่วยแรงมากผมงงว่าคนป่วยก็มีกลิ่นเป็นธรรมดาไม่ใช่หรือแกส่ายหน้าบอกว่ากลิ่นแบบนี้ไม่ใช่แค่คนเป็นได้กลิ่น แกเล่าว่าคนที่ร่างกายอ่อนแอไข้สูงหรือใกล้ตายจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเป็นกลิ่นที่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้สึก แต่สิ่งที่ไม่ใช่คนจะได้กลิ่นชัด กลิ่นนี้เหมือนสัญญาณบอกว่าเหยื่อพร้อมแล้ว ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวแกบอกว่าบริเวณนี้เคยเป็นป่าช้าเก่า มีเรื่องเล่าว่ามีผีเร่ร่อนคอยดมกลิ่นคนป่วยเพื่อดูดเอาพลังชีวิต แม่หน้าซีดเผือดรีบถามว่าจะแก้ยังไงแกบอกให้ทำพิธีไล่สิ่งไม่ดีจุดธูปบอกเจ้าที่และห้ามปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวตอนกลางคืน คืนนั้นแม่กับญาติญาติมานอนเฝ้ากลิ่นยังคงลอยอยู่แต่เหมือนถูกกดไว้ เสียงลมพัดแรงผิดปกติหน้าต่างสั่นดังเอียดอาร์ตผมนอนมองเพดานใจเต้นแรงกลัวว่ามันจะกลับมาอีกครู่หนึ่งผมได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนรอบบ้านเสียงสูดหายใจยาวเหมือนกำลังดมกลิ่นอะไรบางอย่าง คนอื่นหลับหมดแล้วเหลือแต่ผมที่ตื่นตัวเงาดำปรากฏที่ช่องหน้าต่างค่อยๆเคลื่อนผ่านไปช้าๆกลิ่นหวานฉุนแรงจนแสบจมูกผมพยายามข่มตาหลับภาวนาให้เช้าสักที หลายวันผ่านไปอาการผมค่อยๆดีขึ้นตามยาและพิธีที่ทำกลิ่นเริ่มจางหายเงาที่เคยเห็นไม่กลับมาอีกหมอพื้นบ้านบอกว่าพอร่างกายแข็งแรง กลิ่นนั้นจะหายไปเองสิ่งที่ตามมาก็จะหมดโอกาสผมโล่งใจแต่ในใจยังฝังภาพดวงตาดำนั้นไม่หาย เวลาผ่านไปเป็นปีผมกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมคืนหนึ่งผมต้องไปเฝ้าไข้ญาติที่โรงพยาบาลในตัวเมืองโคราช ระหว่างนั่งอยู่หน้าห้องผู้ป่วย ผมได้กลิ่นคุ้นเคยลอยมาเบาๆกลิ่นหวานฉุนเย็นเยือกผมหันไปมองรอบๆเห็นผู้ป่วยนอนเรียงรายญาติญาติหลับคาเก้าอี้เงาดำยืนอยู่ปลายทางเดินสูดลมหายใจลึกๆช้าๆเหมือนกำลังเลือกเหยื่อผมขนลุกจนตัวแข็งเพิ่งเข้าใจในวินาทีนั้นว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่มีกลิ่นนี้ และไม่ใช่ผมคนเดียวที่มันตามมาหา ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่ผมป่วยหรือได้กลิ่นแปลกๆในที่ที่มีคนอ่อนแอผมมาจากรีบทำบุญจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่และไม่อยู่คนเดียวตอนกลางคืนเพราะผมรู้แล้วว่า ในโลกนี้ไม่ได้มีแค่คนที่เฝ้ารอความอ่อนแอของเรา กลิ่นของคนป่วยอาจเป็นเพียงเรื่องวิทยาศาสตร์สำหรับบางคน แต่สำหรับผมมันคือสัญญาณเตือนว่ามีบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังสูดดมและเฝ้ารออยู่ในความมืดเสมอ